สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนายศักดิ์อรุณอิงตระกูลมาจากจังหวัดอ่างทองครับ วันนี้ดีใจมากครับที่ได้มาฝึกช่างสีรถยนต์ระดับหนึ่งที่จังหวัดสุพรรณบุรี ก็ บรรยากาศเป็นกันเองคุณครูใจดีมากครับ
ผมนายสุธากรยุติธรรมมาจากกรุงเทพ ก็วันนี้ดีใจเป็นอย่างสูงนะครับได้มาฝึกช่างสีระดับหนึ่งนะครับที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็จะได้นำความรู้ที่ได้วันนี้นะครับไปประกอบอาชีพแล้วก็ทำรถตัวเองนะครับ
ผมเดชหัสดินพลชมฟ้าสุวดีครับมาจาก จังหวัดมหาสารคามนะครับก็มาเรียน หลักสูตรสีรถยนต์นะครับผมกิจกรรมการเรียนดีๆแบบนี้ครับขอบคุณครับ
ผมนายชวลิต พลระเบียบครับจากจังหวัดสุพรรณบุรี รู้สึกภูมิใจครับที่ได้มาเรียนหลักสูตรช่างสีระดับหนึ่ง
ผมนายอภิสิทธิ์อภิสุนทรางกูลมาจากจังหวัดกรุงเทพนะครับวันนี้ดีใจมากที่ได้มาฝึกอบรมช่างสีรถยนต์
ผมอนุชิตจากกรุงเทพมหานครครับ วันนี้ได้มีโอกาสมา อบรมช่างสีระดับหนึ่ง ซึ่งหลังจากที่อบรมแล้วเนี่ยพบว่า เราสามารถที่จะนำเอาความรู้จากครูผู้สอนนะครับ นำไปประกอบอาชีพได้จริง
สวัสดีครับผมนายธเนศมาองราชครับมาจากกาญจนบุรีนะครับ ผมดีใจมากครับที่มาทำ ปะปุสีนะครับ
ศรีมตีอัศวสันติมาจากนนทบุรีนะคะรู้สึกดีใจมากๆแล้วก็สนุกมากๆที่มีโอกาสได้มาเข้าร่วมอบรมหลักสูตร ช่างสีนะคะ